ก็สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของวาววี Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าววีก็มาหาสาวแม่ฮ้างน้อย สาวแม่ฮ้างน้อยเพิ่นมารับจ้างขายหมากหมูอยู่แคมทางพ่อแม่พี่น้อง ตามไปชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เปล่าว่ะ
เออ
โอ้มี
ไปแหละ
คนเมื่อวานนี่เด้
คู่แล้วบ่จักกันนี่
เออ
อ๋อเพิ่นมาถ่ายวานนี่บ่
วานนี่ค่ะเด้ เมื่อวาน
เพิ่นถ่ายเจ้าเมื่อวานนี่เนาะ
เพิ่นรู้จัก
โดยโดย
เนาะ อื
เป็นอะไรคุมื้อนี่
ม
อัน ยังบ่ได้มีคนมาเปิดบ่ใจเจ้าน่ะ
บ่
เพราะว่าเปิดไว้แล้วบ่มีคนมาปิดเราอะ <laughs>
หาคนมาปิดอยู่ว่า
มันนี่มันคือขึ้นมาตลอด
หาอยู่หั้นแหล้วเนาะสมัย
อืม
อายุจักปีก็สมัยลืมแล้วเด้
เช้า
ซาว ซาวปีเลยพี่น้องเอ้ย
เลยครับ
อืม
บ่ลืมบ่เกินว่ะ
บ่
คือขึ้นมาที่เด้อเลย
เป๊ะ ได้งาม ว่าสาวปี
แม่นบ่ครับ
โดย
เต็งมันไม่ได้ เต็งตัวเต็งอันนี้
เออ
แล้วเอามาขายอยู่นี่บ่แต่ละมื้อน่ะ
อืม
อืมมาขายบางเทื่อก็
มาได้จักอาทิตย์แล้ว
คือคือว่ายากอยู่เฮือนก็บ่ได้ลงมาขายนำลาวแบบนี้
อ๋อ แบบขายนี่เป็นขายเป็นของตัวเองบ่หรือว่าขายให้เพิ่นหรือว่าจั่งใด
ขายช่วยเพิ่น
อ๋อขาย
แบบเรายากลูกน้อยหั้นเด้เรามีลูกน้อย
อืมขายช่วย
อืม
เป็นเอื้อยบ่เป็นจั่งใดเป็นป้า
เป็นป้า เลย
อ๋อ
ขายต่อป้า
เพิ่นให้รายวันบ่คือว่าแนวใด
ให้มื้อหนึ่งห้าสิบ
อ๋อ
มื้อห้าสิบ
เลย
เฮ็ดไปนะบ่มีเวียกเฮ็ดเนาะ
พอได้เงินซื้อขนมให้ลูกกินหั้นแหละ
อ
อ๋อื
ม
อยากหาพอมันมาซื้อให้อยู่ยังบ่มีเนาะ
เออ
โดย
ซื้อแต่ให้ลูกนะแม่บ่ได้ซื้อให้กินนะ
เออ แสดงว่าเราก็เปิดใจอยู่เดะเราต้องการพอมันมานั่นอยู่
แม่นแม่น
เนาะ
อืม แบบว่า ลมหนาวว่าซั่นซะผู้ใดอยู่ผู้เดียวก็ สิหนาวๆแหน่แหล้วต้อง <laughs>
<laughs>
เห็นบ่บุกเนาะ
แม่นลมเด้นี่
แม่นอยู่ลมนะเมื่อวานนี้แฮ่งลมมา
อืม
ได้หลายบ่ข้าวน้ำปีน
เออได้ประมาณร้อยหนึ่ง
อ๋อ
ได้ร้อยหนึ่งถือว่าหลายเดะน่ะ
ก็หลายเติบอยู่เดะ
เฮ็ดนาเขานำเด้ฉันก็บ่ฮอดดอกเฮ็ดนาเขา
โอ้เก่งเนาะเจ้าเนาะบ่มีคู่ก็เฮ็ดนาคนนำอีกเนาะ
โดย
เก่งเก่งเก่ง
อ๋อถือว่าสู้ชีวิตเดะนี่
แม่น
สู้ทนเดะ
มาตอนนั้นเห็นเลาเกี่ยวข้าวกับน้องสองคนเนาะ
แม่น
อืม
น้องลาวตอนนี้เนาะ
แม่น
สองคนนั่น
อันนี้แต่ว่าเพิ่นมีน้องชายถ่ายให้เนาะ
เออ มีผู้เดียวหั้นแหละช่วยเฮ็ดหยังเด้
แม่น อ๋อ
อืม
ถ้าเพิ่นไปเอาเมียนี่แฮ่งแล้ว
เอาเมียก็บ่ได้เมือเรือนดอกอยู่อยู่เรือนนี่แหละ
เอามาพี่
อืมบ่มีไผรักแหล่งกับข้อยเด้มีแต่ข้อยกับลาวโลด
อ๋อ โอ
อ๋อ้
นี่
เขาเมียก็ต้องมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่พี่คือเก่า
คือว่าสมมุติว่าข้อยเอาข้อยก็ยังเอามาเรือนข้อย
เอามาพี่คือเก่า
อืมมาที่คือเก่า
อ๋อ
มีไผเด้
เอาอันผู้น้องเจ้าเอาเมื่อกี้นี่ได้ซะเมื่อเฮือนผัวบ่
เขาก็สู้เขาก็สู้ปีเดียวแล้วเขาก็เมือ
มาอยู่พี่ปีหนึ่ง
อืม
แล้วก็เมื่อเฮือนผัวพุ่น
อืม
โอ
เอาน้องสาวผู้ที่เกี่ยวข้าวนำนะ
้
โดย
แม่น
เอาผัวแล้ว
เอาแล้ว
อ๋อ
เอาแล้วพอแพทย์เนี่ยตะกี้ว่าจะจองอยู่ตะกี้ว่าจะจองไว้อยู่
ตอนพ่อแพทย์เข้าไปถามแล้วตอนนั้นนึกว่าเราโสดได้ตอนนั้นน่ะ
เด้เอา
<laughs>
ก็ยังโสดเนาะก็เขาก็ลมไปเรื่อย
อ๋อ
เออแต่พอเรา
ๆยังบ่เอาเลย
ถามเราตอนนั้นว่าอันยังโสดบ่เราว่ามีแฟนแล้วเราว่าเนาะอ่าเราเว้าความจริงเด้ฮะ
แม่น
อืมก็เว้าความจริงอะเนาะก็ยังบ่ได้เอากันเราคุยไปแต่ว่าเออคันว่าเขาว่าเอาแล้วก็แล้วแต่เขา
แม่นแม่น อืม
คัน
เลย
ก็
ว่ามีเงินมีคำก็แต่งเมือกันเดี๋ยวนี้ก็ได้แต่เราบ่มีอะนะทางพู้นบ่มี
โอ้
เจ้าก็มาอยู่พี่ก็สบายคือกันเนาะตัวเวียงเนาะ
อืมอยู่พี่ก็สบาย
แม่น เจ้าเจ้าได้สามีมีคนโอ้คนลมอยู่บ่
มีหากแต่ว่าเราก็จักเขาสิเอาเราหรือบ่บ่รู้นะ
คนทางใดลมเจ้าเด่นคุมื้อ
เอาแต่แต่เขาโทรมาก็คุยเขาบ่โทรก็คือว่าอย่า
คนลาวเราคือกันนี่บ่
เราบ่ได้ติดต่อกันดอกนี่โทรศัพท์บ่มี
อื
บ่ค่อย
อ๋อ
ม
ติดต่อหากันดอก
อืมๆ
เลยๆๆ
ก็โทรศัพท์ก็คือข้อยเว้าแหละแต่เดินแต่โดนพู้นแหละแต่ที่เจ้ามาสัมภาษณ์กันนั่นแหละ
อืม
โดย
บ่มีโทรศัพท์
อือๆ
แต่เรายังบ่มีโทรศัพท์เด้ตัวเวียง
ๆโดย
แต่ว่าติดต่อกันยากแน่
แม่นๆ
ตั้งแต่เราเข้ามาในตอนนั้นเด้ทางด้านสาวใหม่นี่ก็ได้
อืม
เจ้าก็รู้อยู่เด้ว่าบ่มีโทรศัพท์เนาะ
แม่ <laughs>
เจ้าก็รู้
บ่แต่กี้อั่นแต่กี้แบบว่าเจ้าว่าเออบ่อยากบ่เว้าแบบทำนองแบบว่ายังบ่พร้อมที่ว่าจะคุยกับไผเนาะ
แม่น
อ่าบัดนี้ก็เว้าบ่ได้แล้วบัดนี้บ่
อืมเว้าบ่ได้เนาะเออ
มันหนาวแล้วเนาะ <laughs> มันหนาวแล้วลางเทื่ออยากคุยก็มี
<laughs> คนเราก็
คน
ต้องมีคุยหั้นแหล้วเนาะ
แม่น
มีรถอีกเด้
โอ้แม่นรถแก่รถ
แม่น
สำหรับแกตอนนี้พอได้
<laughs>
แก่กันอยู่บ่
แม่
คือว่าถ้าว่ามีคนโอ้คนลมนี่แบบว่าอ่าเจ้าสิจำกัดอายุอยู่บ่จำกัดอายุเพิ่นอยู่บ่
โอ้ยก็บ่จำกัดนะแต่คุยได้แต่เอาหรือบ่เอาก็บ่รู้มันก็ต้องคุยไป
อ๋อ
อืม
เรื่อย
คุยไปเรื่อยๆ
ต้องคุยกันไปก่อนหั้นนะ
ๆโดย
แบบนี้แปลว่าคนสิเอากันนี่ก็ต้องมักรักหรือว่า แบบว่ารับไล่หั้นนะ
อืม คุยถือคอกัน
มีความแบบแม่นคุยถึกกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยตายแล้วพ่อแพทย์
คุยไปเรื่อยๆแล้วถ้าสมมุติว่าใช้แนนเราก็ได้บ่ใช้แนนก็ได้
เนาะ
อืม
คือเก่าหั้นแหละ
คำว่ามันเป็นนิ่งเป็น
ถ้าแม่นเป็นของเฮาก็บินมาคือนก
เออ
แน่นเฮา
เจ้าเนาะ
แม่นโดย
อ๋อ
เป็นนิ่งเป็นแน่นแม่นเนื้อคู่แนวใดมันก็
บินมาคือลูกเจ้าเลย
แม่น
โดย
แต่บ่แม่นของเฮาเด้
แนวใดมันก็ได้
พูดแล้วมันบินหนีไปแล้ว
เออน่ะ
เออ
เป็นเจ้ยเจิดหนีแน่เนาะว่าบ่
แม่น
อืม
ถ้าเป็นของเราอยู่ไสก็เป็นของเราคือเก่า
อืมแม่นแม่นแม่น แม้แต่สิอยู่ในหลุมในรูก็ยังมาคือเก่ากับของเฮาอะ
อาโดย
อืม
คือว่าคนไทยคนหยังนี่ก็บ่ได้ติบ่
บ่ได้ติดอก
บ่ได้ติหากขอแค่ว่าแบบเว้าง่ายๆแบบว่าพร้อมที่ว่าจะมาอยู่พี่นำเจ้า
โดย
ให้
เจ้าบ่ไปบ่อยู่
ไปบ่ได้ดอกมีไผอยู่เรือน
อ
คันว่า
อ๋อื
ม
ไปไปบ่ได้
อยู่จักคนน่ะอยู่เรือนตอนนี้
อยู่เรือนก็คันว่าน้องเมือก็มีแต่ข้อยกับชายนี่แหละ
กับน้องชาย
ปะ ปะก็ปะบ่ได้บัด
อืมก็แบบว่า
อื ม สามคนพี่น้อง
แบบนี้น่ะ สมมุติว่าแบบว่า ไปๆมาๆก็ได้อยู่เนาะ
โดย
อืม
เดี๋ยวว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็
แม่นเพราะว่าน้องเลานี่ก็เป็นน้องชายก็ใหญ่แล้ว ไถไร่ไถนาหรือว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็ได้หมดแล้วหั้นน่ะ
เคยลมอยู่บ่ผู้บ่าวไทย
โอเค
ยังบ่เคย
เคยไปไทยอยู่บ่
แม้แต่โทรศัพท์ก็ยังบ่ได้เล่นเนาะ
เคยไปไทยอยู่บ่
บ่บ่เคยไปนะ
บ่เคยไปจักเทื่อเลย
บ่
อ๋อ
อืมอยากไปอยู่บ่
ก็อยากไปหั้นแหละแต่บ่มีไผอยู่เรือนเด้
อืมถ้าว่าอยากไปสิให้บ่าวไทยมารับ
<laughs>
<laughs>
อยากไปอยู่หั้นบ่มีไผอยู่เรือน
อ๋อ
อืม
ปะน้องบ่ได้เนาะเขาบ่รู้อิหยังหั้นนะมีแต่ข้อยกับเลาเท่านั้นแหละ
อืม
อืม
อืมต้องเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่ง
โดย
ว่าเราเป็นผู้ใหญ่เด้สาวใหม่เนาะรับผู้ใหญ่
หากอันปัจจุบันนี้หากยังอันเดี๋ยวน้องผู้ที่ว่าเอาผัวหั้นเพิ่นยังอยู่เรือนนี่อยู่เนาะ
โดย
บัดอีกปีหน้าแล้วเพิ่นสิเมืออยู่เรือนผัวพู้น
โดย
อืม เออๆๆ
ก็
อืม
แถวเขาแถวน้ำก็มาบ่มีเวียกเฮ็ดบ่ได้ค่อยไปตัดอ้อยบ่แต่ละปี
บ่เขาเอารถตัดตรงนี้
แถวนี้นะ
โดย
เพิ่นเอารถตัด
อ๋อ แถวนี้มีแต่ใช้รถ
เอารถตัดแล้วตัด
เพิ่นบ่ใช้คนตัดแล้วเพิ่นบ่ใช้ชาวไม้ตัดแล้วบัดนี้เพิ่นใช้รถแล้วบัด
ก็แม่นแหละ
แต่กี้เคยไปตัดอยู่บ่
ไปอยู่
อ๋อ
<laughs> ไปอยู่แต่กี้หั้นแหละ
เออๆ
แต่เป็นสาวบ่ได้ถ้าเอาผัวแล้วก็บ่ได้ไปแต่กี้แต่กี้ไปอยู่
อืม อื
อืม
มก็จะเป็นเช้า
แต่เป็นสาวบ่ได้ไปเนาะ
ตอน ตอนเป็นสาวบ่ได้ไป
ไปแต่เป็นสาวแต่
แต่
เป็นจะ
เอาผัวแล้วบ่ค่อยไป
เป็นสาวน่ะไปแต่ว่าเราไปพ้อกันอยู่สวนอ้อยพู้นบ่จักซะ
อืมเอาผัวแล้วบ่ได้ไป
ขอใช้
พ้อกับผู้บ่าวเก่าเจ้านั่นแหละ พ้อนำบ้านนี่บ่
เคยพ้อกัน
คนอยู่ไสอั่นผู้บ่าวเก่าแต่คนในบ้านบ่
อา
ผัวเก่า
ผัวเก่าแล้วนะ
คบกันใน คบกันในโทรศัพท์แต่กี้เนาะ
อ๋อ
อืม
เพิ่นมาซื้อหมากมูบ่ อา เจ้าไปขายหมากมูก็ได้
นี่แหละออก
เอา
เงินโอนครับบ่
โอ้ก็โอนบ่ได้เพราะเราบ่ได้กดเงินอันนั้นมา
อืม ข่อยไปกดเงินกินนี่กดบ่ได้
พี่น้อง ก็
มีคนหับเงินโอนอยู่จังได๋วะ
จะได้ บ่มีเนาะ
แม่น
บ่ได้กินแล้วแหละซะมาเท่าใดเลยตามราคาไว้มื้อหน้ามาสิแม่ซื้อ
ตัวน้อยสิบห้า
น้อยๆสิบห้า
ใหญ่เก้าเลย
ใช้ตัวใหญ่
ใหญ่กันมีหลายเยอะประมาณ
โอ้ ลมเนาะ
ลมมื้อนี้มื้อนี้
แม่นลมหนาว
วานนี้ก็ลมคือกันวานนี้ก็เนาะ
พอหัดพอหัดที่พันอยู่บ่
แม่น
จักโมงยาขาย
บ่มีจักกะดีเลยนี่แหล้ว
เจ้ายาขาย
สี่โมง
สี่โมง
คือมีหลอดไฟซะ
อ๋อ
ต่อไฟมา
มันจะเลิกแต่เว้นมันเกิดกับยาแล้วนะ
นั่นแหละ เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวหาเงินโอนดอก
อ๋อ
ไป ข่อยกับเมื่อเห็นกินอยู่เพื่อนข่อยข่อยก็เลิกแต่เว้นเติบ
โดย
เอามาขายจนค่ำแล้วตอนนี้
อืม
ตอนเว้นนี่มื้อกินข้าวอยู่เพื่อนบ่คือว่าเอาข้าวมากิน
กินอยู่นี่ลงมาเลยก็มา
ข้าว อ๋อ
เห็ดกินอยู่นี่
เลยๆ
แต่ว่ามากินอยู่นี่แหละเนาะ ในเรือนป้าเนี่ยเนาะ เพิ่นก็
ไกลเติบได้แต่บ้านเพิ่นแต่บ้าน่
แม น ย่างก็ไกลเติบ
ตอนเช้าก็ย่างมา เดี๋ยวว่าปั่นคนรถมาดอก
ยากมากเลยแหละ เห็ดกินเรียบร้อยแล้วก็ลงมานะ
อ
เห็ดืให้น้องเรียบร้อยแล้วก็ลงมา
ม
กินข้าวกินปลาเรียบร้อยลงมา ทำเป็นมากินอยู่นี้
โดย
จักหน่อยหมากหมูขายรุ่นนี้น่ะหมากหมูรับเอามาแต่ทางอื่นบ่
โดย
อ๋อบัดขายตัวนี้เบิดเอาหมูเพิ่นต่ออีก
ไปเอาหมงโมมาอีกแต่มันมีอยู่เด้เอาบ่เบิดซื่อ
หมดก็ไปรับมาอีกหมดก็ไปรับมาอีกหั้นนะตู้เวียง
นี่หมากหมูเพิ่นก็ปลูกอยู่นี่นำ
บ่เบิดอยู่สวนน่ะเด้
แม่นสวนใกล้ๆนี่
สวน
โอ้สาม สามเป็นเดะ เพื่อสิเป็นเดะ
ยังมากยังบ่ใหญ่เนาะ
เป็นแล้วบ่
อ๋อ
เป็นแล้วมันมากบ่ใหญ่แต่ของน้องเราหันเป็นแล้วแต่ของอ้ายเรายังบ่ได้เป็น
อ๋อ อืม
เขาปลูกก่อนนี่มันก็ใหญ่ทั้งหัวเขาก็มีเขาก็มี
เผื่อมันสิสุกเนาะ
แม่น ชวนบ่าวบอยมาปลูกหมากโมอยู่ ปลูกหมากโมขาย คันบ่าวบอยสิปลูกเป็น
ปลูกเป็นอยู่แต่จักสิเป็นหมากหรือบ่เป็น
<laughs>
แม่นบ่บ่
เจ้าก็เคยปลูกอยู่บ่
เคยปลูกไหม
อ๋อ
เคย
ยันว่าปลูกอยู่ไร่อยู่นา
บ่ บ่เคยปลูกเลย
ปลูกผักปลูกหยังนี่ปลูกอยู่เนาะ
มีปลูกอยู่
หมากหมูนี่บ่เคยปลูก
ตัดผักหน่อไม้ไปขาย
จัง
ช่วงนี้บ่ได้ไปขายหน่อไม้บ่
โอ้บ่เคยไปแล้ว ยามนั้นก็มีแต่ขุดจิเหล่าไปขายเท่านั้นแหละ
อื
เออ
ม
ขายหน่อไม้นี่บ่ได้ขาย
ยังบ่เคยหาหน่อไม้
มีจะรอแถวบ้านเจ้าคือสิหมดแล้วเนาะได้ไปขุดได้เรื่อย
เออพอได้กินอยู่ช่วงตะกี้เดี๋ยวนี้มันก็ดับแล้วแหละ ยามเฮาช่วงเฮาเกี่ยวข้าวมันก็
ก็เป็นยามคือกันแมงจีด้อก็เนาะ
เออแม่นแหละ
มันเป็นยามใดเจโรก็บ่ได้ว่าสิ
แม่น มันสิเป็นตลอดเดะบ่าวบอย
เป็นยามคือกัน
มีง่ายๆเดะ
บัดนี้ก็ช่วงเดือนห้าเดือนหกมันค่อยเป็นขวยเป็นโตเนาะ จีด้อ
มื้อห้าสิบพัน
ขาย
แม่น
บ่บ่ถึงฮอดมื้อละร้อยเนาะ คำว่าไล่เป็นเงินบาทเงินไทยพี่น้อง
แม่น แม่นก็ แบบว่าเราอยู่
แต่ว่ามันอยู่บ้านเราเองเนาะ
บ้านเพิ่น
เออ
เราบ่ได้ไปทางใด ย่างไปย่างมา
บ้านลง
ตามก็มาช่วยป้านำเนาะ
ใกล้ใกล้
ถ้ามื้อใดเรายากเวียกก็บ่ได้ลงมาหาเพิ่นก็โทรบอกเพิ่น
แม่น มื้อใดเรายากก็อย่า
ก็บอกเพิ่น
เพิ่นก็สิเข้าใจแม่น
ถ้าบ่หาก็จักไผสิหาขายแต่ข้าวก็บ่กุ้มกินเด้อถ้าขายแต่ข้าวก็เนาะ
แม่นแม่น
<laughs> ขายแต่ข้าวก็บ่กุ้มกินนะเพื่อจะได้เฮ็ดนาปีหนึ่งผู้จั่งสิได้เฮ็ด
ไปเขา
ห้าหกเดือนผู้จั่งสิได้เฮ็ดอีกเพื่อจะได้เก็บเกี่ยวปีหนึ่งพอดี
แม่น แม่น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 
เนาะ
เก็บเกี่ยวปีหนึ่ง
งัวควายได้บ่ได้มีบ่
มีแต่งู
ปล่อยไปบ่ยาม
ปล่อยยามนี้
อ๋อ
ยามนั้นเราเลี้ยง ยามนี้ปล่อยไปแล้ว
โดยโดยโดย
เจ้าบ่ย้านมัน
ก็บ่ได้ไปทางนาข้อยดอกไปทางพี่เด้
เจ้าบ่ย้านมันเหี่ยบ่
ไปทางพี่เด้
อ๋อ
ไปทางทางนี้ แต่บ่ได้ไปดอกทางนาเอง
แบบว่าตอนตอนแรกน่ะมันมาเองบ่
เรา
มาเองมัน
อืมกดรีโมตเลยตุ
มาตอนแรกมันก็ไล่เข้าคอกโลด
อื
เออ
ม
บ่ยาก
มันดึงเนี่ยเนาะ
แม่นมันลึงคันไปคันไปทางนาข้อยแล้วมันสิบ่เมือเรือนข้อยได้
ฉันได้เพิ่นเพิ่น อ๋อ
เมือบ้านน้องเป็ดบ่แบบซี้
อ๋อคือโค้งมาพุ่นเลย
หลายเลยเออ
โอ้
คันคันไปทางนี้แหละมันจะเมือ
งัวซื้อมาแต่ทางอื่นบ่
ในบ้านนี่แหละงัวเองในบ้าน
เอาเอง
อืม
แต่แม่พ่อซื้อเราก็บ่รู้เนาะแต่กี้แล้วมันก็แพร่
ในบ้าน
อืม
โรคออกเรื่อยๆ
ฮอดแล้วบ่สิบโต
ห้าหกโตนี่แหละเนาะ ก็มันก็ตายไปนำเลี้ยงแล้วมันสิบ่ตายเนาะก็ตายคือ
เออ
แม่น
กันหั้นแหละ
มันก็
โดย
ใหญ่มันหยังเราก็ขายก็หยังไปนำหั้นแหละเนาะ
ขาย เออ
ก็ธรรมดาแหล้วบ่บุญ
พอได้ใช้ได้จ่าย
อืมก็แม่นแหละ
ในครอบครัว
<laughs> เออ
อืมโอ้ลมกับสาวใหม่เพิ่นนี่ก็โดนเติบเลยเด้นี่ทีมงาน
แม่นแม่น
โดย
ลมพอสมควรนะพี่น้อง
แต่เพิ่นขายบักหมูบางหยังเพิ่นเนาะ
แม่น
มา ขายบักหมู
แต่ว่าผู้ใดอยาก ติดต่อเลาก็ยากแหน่แหล้ว
มาขาย แม่น
อืม
เนาะ
มาขายหมากโมช่วยลาวแหน่
มีแต่ แม่นสิพามา
เอาบ่ผู้บ่าวมาขายหมากโมช่วย
ขายบักมูมาช่วย
เอามาโลดนะ
<laughs> นี่ลูกสาวเราพี่น้องเป็นตาแพงอยู่
เออ มีลูกสาวผู้หนึ่งเนาะ
แม่นบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูกสาว
ไปส่งเพิ่นแล้วเพิ่นเมื่ออีกโรงเรียนใกล้
อ๋ออยู่หน้าโรงเรียนเลยเดะนี่
ๆโดย
มื้อนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่มื้อ
เข้า
เข้า
โรงเรียนอยู่พู้นเด้ตู้
เขา
บ่แม่นห้องนี้เดะห้องนี้ห้องนี้มีคนบ่
มีผู้เพิ่นเรียนแต่ใหม่
นั่นเด้แม่นต้องห้องนั้น ตอนนี้จะเป็นโรงเรียนโรงเรียนร้างเพิ่นบ่ได้สอนตอนนี้
อ๋อ
โดย
มีจักห้องโรงเรียนนำนี่
อื
ฮอดห้องปห้าบ่บ่ฮอด
ปสาม
ปสองปสาม
สามปสี่ปห้ากับปหนึ่งก็เข้าจุฬาไปเรียนหลักสาม
อืม
โอ้ไปเรียนอยู่พู้น
แถวนี้ต้องไปเรียน
ไปเซ็งอยู่หลักสามแล้วก็ไปเรียนอยู่พุ่น
โดยโดยโดยให้ทีมงาน้
โอ โดยโดยโดนพอสมควรเนาะ
โอ้ลมเพิ่นมาโดนเติบแล้วแม่เอาเงินให้เพิ่นก่อน
สมัยมีคู่ไว้ไว้
แม่นบ่บ่บ่อย
แม่
มีคู่มีคิงไว้ไว้เอาบ่บอยเอาให้สามัยเพิ่นไปซื้อขนมให้ลูกเนาะ
แม่
ชื่อให้เจ้าเด้อ
<laughs> บ่บ่มีแต่อยากเอ่อซื้อให้เลาเนาะ
บ่บอยแพงแม่แล้วบ่แพงลูกแล้วบ่บอ้ย
โอ โดย <laughs> โอเคบัดนี้เนาะก็จะได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้
โดย โดยโดยโดยอ่ะสบายด
อ่าสบายดีน้องล่ะ
สบาย
โดย
ี
ดี
โอเค